ในคลิปที่แล้วเราทำไปว่า sheet.new โดยการพิมพ์ข้างบน วันนี้เรามีการเพิ่มทางลัด นั่นก็คือเรามาที่หน้า Google Sheet เราจะเห็นข้างล่าง เป็นเพิ่มทางลัดให้กดเข้าไปที่บวก หลังจากนั้นพิมพ์ชื่อ พิมพ์เลย Google Sheet URL ตรงนี้ให้พิมพ์ เราจะได้ Google Sheet คัดลอกที่อยู่ลิงก์มาแรก ตรงนี้ที่เราคาไว้ กดวาง แล้วเราก็กดเสร็จสิ้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันใหม่ว่าเวลาเข้าอย่างถูกไหม จิ้มเข้าไปปุ๊บ ก็จะเปิด Google Sheet เลย โดยที่ไม่ต้องไปพิมพ์ Sheet New ด้านบน ตรงนี้สำหรับใครที่อยากได้เทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามในช่อง YoYo Computer เดี๋ยวเราจะมาแนะนำทั้งเมนูทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่อัปเดตในปี 2023 วันนี้พบกันแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ